อัดใหม่ ใช้ เปิดไฟด้วยใช่ไหม ไปที่ MDI นะครับ
เอาให้ดูโค้ดเนาะ
MDI แล้วก็ไปที่เปิด M3 S 500 EOB Enter กด Start แล้วก็เปิดประตู ทีนี้มาดูวิธีการหานะครับ ใช้ความเร็วรอบไม่เกิน 500 เท่านั้น ถ้าเกินนี้มันจะสปริงมันจะยืด ไปที่ hand jog เลือก X แล้วก็ไปที่ด้านแรก มา แตะดูนะครับ วิธีการ หลังจากเราเปิดเสร็จเราเริ่มเลื่อนไปใกล้แล้วแตะ คูณ100คูณตรงนี้ คูณ10ก่อนแล้วก็หมุน ทีละขีด แตะแตะแตะ แตะจนนิ่งทีละขีดแล้วหลังจากนั้นเราเริ่มปรับไปที่ คูณ1แล้วก็ดูนะครับ ให้มันจากหลังจากที่มันนิ่งเสร็จมันจะจาก ดูนะครับมันจะจาก นี่มันจากแล้ว นะครับหลังจากที่มันจากเสร็จไปที่ position position เลือก origin ทำการกด origin เลื่อนมาที่ operate operator เลือก origin origin x origin z origin x y z origin หลังจากนั้น หมุนออก หมุนออกแล้วก็ ขยับนิดนึงทีนี้เรามาดูที่นี่เลย เพื่อไปหมุนไปที่-50ให้มันอยู่ที่เลข50ออกเกิน ระวัง ดูนะครับ 50 หลังจาก50เสร็จเราก็มาปรับให้เป็นตัวละเอียด ก็คือ 0.1 คลิก แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดูละเอียดนะครับ นับ ดูนะครับ ทีละ1ขีด ใช้ hand jog ทีละ1ขีดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีดออก ความเร็วในการหมุนสม่ำเสมอไม่กระชากทีละ1ขีดทีละ1ขีด เราใช้ความรู้สึกที่ hand jog มาทีละล็อกทีละล็อกไปเรื่อยๆ จากดูนะครับเห็นไหมครับ2กด Origin เช็ครอบสุดท้ายก่อนที่จะย้ายหมุนออกมาเคลียร์ เคลียร์แล้วหมุนไปที่20เลยเมื่อกี้50อันนี้หมุนไปที่20ไม่ต้องปรับอะไร20หลังจาก20เสร็จเรานับในใจมาดูนะครับ19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค1ไมครอนเห็นไหมครับนี่คือละเอียดสุดในการหากด Z ยกขึ้นปรับเลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งยกแกน Z ขึ้น บวก เลื่อนไปอีกฝั่ง Z ลง ไปที่ Z0 เหมือนเดิมดูนะครับ Z0 เท่ากันให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง เพื่อป้องกัน งานที่มันเป็นสี่เหลี่ยมกระดุมเปียกปูน Y ยังอยู่ที่ คูณ10อยู่นะครับ แล้วก็หมุนเป็น Y ลบ หลังจากที่ แตะ เริ่มนิ่ง ทีละ1ขีดทีละ1ขีดหลังจากนิ่งอย่าเพิ่งแล้วก็มาปรับก่อนมาปรับมาคูณ1ก่อน แล้วเราก็ดู ทีละขีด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  ใช้ความรู้สึกกับตัว hand wheel จากแล้วจำค่านี้ไว้ 18.519 เราบวกไป50เพราะนั้นก็จะเป็น 18.569 569 นะ 18.569 หมุนไป หมุนออก Y ไปเคลียร์ หมุนกลับมาที่ 18.569 5 6 569แล้วทำการปรับ ปรับมาที่ คูณ1แล้วเราก็ ดู ตัวนี้ยังไม่ต้องนับทีละขีดทีละขีดมา
คิวเนาะตรงนี้เนาะ
ทีละขีดทีละขีดไปเรื่อยๆ18.520บวก20ก็จะเป็น 18.540 18.5 รอบสุดท้าย หมุนออกไปให้เคลียร์ แล้วก็เคลียร์ให้มันขยับแล้วก็ 18.560 18เมื่อกี้ 18.520 18.540 20หลังจาก 18.540เราบวกไป20ทีนี้เราก็มานับในใจ39 38 37 36 35 34 33 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 20ค่าเท่าเดิมยกขึ้นได้เลยคูณ100ยกขึ้น เอาค่าที่ได้หาร2ได้เท่าไหร่ครับ 18.5 18.50 18.50 50 25 9 9.26ถูกไหมลองกดเครื่องคิดเลขดู เอากดเครื่องคิดเลข 9.26โอเค 9.26เลื่อนมาแบ่งครึ่งเลื่อนมา 9.26 26 9.26 กด Origin Origin ต่อไปหาแกน x x เราจะ แตะแล้วก็ move มาครึ่งหนึ่งของความโต ถ้าเป็นใช้ตรงตำแหน่งที่โตตัวนี้จะ10 มิล ก็จะแบ่งก็ move หลังจากที่เราแตะเสร็จเราจะ move มา5 มิล ถ้าเป็นตัวเล็กจะเป็น4 มิลก็ move มา2เพราะฉะนั้นครูจะใช้ตัวใหญ่ นะครับใช้ตัวใหญ่ก็จะเป็น x เลื่อนออก เลื่อนออก Z ลง Z เท่าเดิม Z 0หลังจากนั้นก็เลื่อน แตะ แตะ จนนิ่ง เกินเอาใหม่ นิ่ง นิ่งเสร็จปรับมาคูณ10คูณ1แล้วก็เลื่อนเป็น ทีละขีดทีละขีดไปจนมันนิ่ง
เอาเนี่ยหน่อย ถ่ายรูปอะไรแบบ หลังคำนวณแล้วคำนวณเสร็จก็ทำ
เด้งเสร็จกด เคลียร์เป็น Origin X Origin หลังจากนั้นหมุนออก หมุนออก เลื่อนไปที่ ดูหน้าจอเลื่อนมาที่50 50แล้วก็ปรับมาคูณ1ปรับมาคูณ1คูณ 0.1 แล้วก็ ทีละ1ขีดไป ทีละขีดแก๊กแก๊กก่อนยังไม่ต้องดูหน้าจอ แก๊กจนกว่ามันจะหลุด
ทำลายดู
ทีละขีดทีละขีดทีละขีดไปเรื่อยๆจน ตัดออกดูโอไมคอนเคลียร์เป็น origin เคลียร์เป็น origin แล้วหมุนออกจนแล้วก็หมุนกลับมาที่20หมุนออกไปก่อน จน สั่น แล้วก็หมุนที่หน้าจอยังไม่ต้องดูที่ Edge finder มาที่20รอบสุดท้าย20แล้วก็เรามาดูแล้วนับในใจนะครับ19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับค่าที่ละเอียดที่สุดยก Z ขึ้น ยก Z ขึ้นให้พ้นชิ้นงานเลื่อนมาที่ เลื่อน X ลงมาลบ5มิลครึ่งหนึ่งของดอกครึ่งหนึ่งของ Edge finder ความโค้ง นะครับ5มิล เคลียร์ X เป็น Origin ทีนี้เป็นการตั้งค่ากดปิดหยุดหัวก่อน เอาการเอาค่าไปใส่ใน G54 ก็ไปที่ Offset Offset แล้วเลือกไปที่ work เลื่อนไปที่ work ยกขึ้นก่อนหนึ่งครั้งแล้วไปที่ work เอาค่าเลื่อนลงมาตรง G 54ค่า x เห็นไหมครับ กด part zero set ดูนะครับ นี่ part zero set part zero set คือการเอาค่า machine ไปใส่ ตรงค่า x ค่า y ค่า z ดูนะครับ ถ้าเราเป็นเครื่องที่ไม่ใช่เครื่อง hard เราก็เอาค่า machine พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่น ลบ 245 245.99 933 933 enter y ไม่ใช่ เคลียร์ก่อนมันจะเป็น set F1 F1 กด F1 ก่อน หรือไม่ก็เคลียร์0 origin ดูเนี่ย origin origin clear cell 1 clear cell อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ค่านี้เข้าไป เช่น ลบ245.933 245 เอาค่า machine นะครับ 245.933 แล้วกด enter มันบอกว่าตัวนี้ถ้ามีค่าอยู่แล้วมันจะไปบวก แต่ถ้าเราไม่เอาค่าไปบวกก็กด no อันนี้มันไม่มีค่าก็กด y ไปเลย y หรืออีกวิธีหนึ่งของ hard เลยก็คือ part set work part zero set นี่ตรงนี้ ก็คือมันจะเอาค่าไปใส่ให้เลย แล้วก็ origin ไว้แกน z เรายังไม่ได้ใส่ดอก origin ไว้ก่อนกด1อย่างนี้เสร็จกระบวนการสอบโอเคครับ กดหยุด x y ก่อน เดี๋ยว z เราจะมีงานออกมา เอา x y เดี๋ยวอัปโหลด